สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้ก็เช่นเคยครับผม ขายก๋วยเตี๋ยว มาแล้วออเดอร์หนึ่งหนึ่งชาม เล็กแห้ง แห้งแค่ไหน ลองถามใจเธอดู โชว์สเต็ปเลยลูก ลีลามา ขอทักท่าท้องท่าหน่อยดิท่าเต้นนะ กินไปโยกไป รับรอง ไม่อ้วนแน่นอน กินก๋วยเตี๋ยวเศรษฐีมีแต่ความสุข หลายๆคนเขาบอกว่าอารมณ์ดีพ่อค้าอารมณ์ดี ไม่ใช่อารมณ์ดีหรอกใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้จะบ้าแล้ว <laughs> วันนี้มีลูกชายมาด้วย มุดอยู่ข้างๆนี่แหละ
เอาลูกชายมาช่วยขายเหรอคะ
มาช่วยป่วนมาช่วยป่วนครับผม
ไม่ป่วนดูช่วยพ่อขายของ
ครับอย่างน้อยก็ยังมีเขาเป็นเพื่อน
ได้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 ไม่เป็นไรหรอกยังเด็กอยู่
ปรุงด้านนี้เลยให้ลูกค้าปรุงลูกไม่ต้องใส่น้ำ
ต่อไปก็ สืบทอดทายาทให้ลูกเขาทำต่อ
อืม
ค้าขายดีสุดลูกเลี้ยงตัวเองได้รอด เดี๋ยวนี้สมัยนี้ทำงานก็อย่างว่าแหละ
ครับ
เมื่อก่อนก็เป็นแม่ค้าเก่าค่ะ
อืม
เนี่ยแม่ค้ามาสิบกว่าปี
เขาบอกว่าจะทำยังไงให้ ให้มีสุขต้องอยู่ให้พ้นวันพฤหัสไปก่อน
ใช่ใช่ใช่
สุขแน่นอน
พอไปพอไปพ้นพระหัตถ์ก็สุขอยู่แล้ว
ครับผม <laughs> หยอกหยอกครับผม
ความสุขมันอยู่ที่ใจค่ะ
ใช่ครับผม
อืมอยู่ยังไงก็สุขไม่จำเป็นต้องรวยหรอก ใช่ไหมคะเงินไม่ได้เงินไม่ได้ทำให้เราสุขได้เสมอไป
ถูกต้องครับผมอืม ใช่
อืม
แต่จำแต่มันจำเป็นที่สุดเลย
ไม่ไม่เป็น
<laughs> ฮะ ไม่เอาถั่ว ผมไม่แน่ใจว่าจะรอถามอยู่เมื่อกี้เนี้ย
ไม่ไม่ไม่ถ้าเจอหน้าหนูคือถั่วไม่ใส่เลย
ถั่วไม่เอานะอืม
ไม่เอาเลยค่ะ
ครับผม
เท่าไหร่จ๊ะ
สี่สิบครับ
ให้เหรียญเอาไหมเนี่ย
ได้
ฮะ
อะไรนะ
ให้เหรียญเอาไหม
เอาหมดอืม
เหรียญเยอะ
ค่อยเป็นตังค์
ใช่คนเป็นตังค์เนาะ
อืม คุณพี่ อืม ได้หมดเลย
เห็นแล้วลูกเอานับมาเลยครับเหรียญสิบให้แหละ
อืม อืม ไม่ต้องนับลูกอืม
เดี๋ยวเขาทอนได้ เท่าไหร่ครับสี่สามสิบ สี่สิบถูกไหมโอเค
โอ้ออกไม่หมด เอาใหม่ไหมคุณพี่ เดี๋ยวผมทำให้ใหม่
ไม่เป็นไรค่ะนิดเดียวก็ได้เหลือได้ได้ได้แต่ถ้าเต็มเต็มแม็กไม่ไหว
อืม
อืม
ครับ
แล้วหมูมาซื้อยัง
มาแล้วครับ มาเจ้าแรกเลย
วันนี้น้อง น้องหยุดไปหลายคนเลยเนี่ย
เหรอ
อืมมีคนลุยกับเขาแค่สองคนไม่สบาย
อ๋อครับผม
กะอยู่เจ็ดวันเลยอ่ะ
เหรอ
เขาไม่สบายเขาตากแดดด้วยแล้วเหมือนกับว่าเขาร่างกายเขาก็ไม่ค่อยดีเลยชอบกินแต่น้ำอะไรอ่ะ
อืม
ชอบกินแต่พวกน้ำเขียวอ่ะ
อืม ครับ
น้ำตาลมันก็ไม่มีแล้วตัวเองนี่เวลาสถานการณ์อย่างนี้ต้องระวัง
ครับ ปิดที่ลูก
อืมตายหยุดไปเจ็ดวันไม่สบายเมื่อวานมันก็ไม่มีคนช่วยเนี่ยคนก็เยอะ
อืม อืม เมื่อคืนคนเยอะไหม
เมื่อวานนี่คนเรื่อยๆค่ะเรื่อยๆจนมืดอ่ะแต่เขาลูกค้าเลิกดึกหน่อยไม่ยอมกลับกินเหล้า
อืม ครับ อืม
เนี่ยโอ้โต๊ะจองเพียบเลย
วันนี้นี่นะ โอ้โห
แล้วคนไม่แล้วคนไม่มีอ่ะ
เหรอ
พนักงานไม่มี
อืม เอา เอา
ค่ะอะไรคะ เอาอะไรคะ
เอาเด็กเสิร์ฟไหม
เอาค่ะ
ด้วยสิบเจ็ดนะ
เอาหมดแล้วค่ะบอกได้เลยว่าเอาเรื่องจริงไม่พูดเล่น
เรื่องจริงนะ
จริงแต่ว่าถามชายก่อนว่า อ๋อน้องเขาทำเคยทำงานปะผู้หญิงผู้ชายคะ
ผู้หญิง
เออผู้หญิงก็ดี
อืม เอาไหม
ฮะ
เริ่มต้นวันนี้เลยไหม
วันนี้เหรอ
อ่า
อยากเขาอยากได้นะแต่ว่าเดี๋ยวถามของเจ้าแก่ก่อนว่าอยู่ไหนคะเนี่ย
เนี่ย
เด็กเขาทำงานเป็นเปล่า เป็น
น่าจะ ฝึกได้ครับ ไม่ยาก
จริงป่ะคะพูดเรื่องจริงไงนะเดี๋ยวจะได้
ครับ เรื่องจริง
ถาม
อืม
ถามเจ้าของร้านให้เพราะว่ามันไม่มีคนช่วย
อ่า อืม ครับ
เด็กมันขาดไง
อืม
สนใจจริงเปล่าเนี่ย
อ่า ครับผม
อยู่ไหนเออเด็กอยู่ไหนเออ